สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวครีมบำรุงหน้านะคะของบริษัท ยูมีดีนะคะ นี่สองตัวนี้นะคะ ขอบคุณพี่ยุ้ยนะคะที่ ส่งผลิตภัณฑ์มาให้นะคะ บอกว่าอยากให้ได้ ลองใช้นะคะก่อนอื่นนะคะ สำหรับสาวๆนะคะ คือสำหรับตัวครูยุ้ยเองนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบ ให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมี อิ่มฟูเด้งขาวกระจ่างใสมีออร่าแล้วก็ไร้ฝ้ากระนะคะ กระปุกใหญ่มากนะคะ อันนี้คือจะเป็นเซรั่มนะคะ จะเป็นเซรั่ม จะช่วยนะคะในเรื่องนะคะ ผิวเนียนนะคะ ลด ฝ้ากระนะคะ กลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่น เหมือนขมิ้นชันนะคะ นี่ ใกล้ๆ สามสิบมิลลิลิตร หอม ฝ้ากระ อ๋อบอกนิดนึงนะคะครูยุ้ยเป็นคนที่ มีภาวะคล้ายๆเหมือนคนเป็นภูมิแพ้นะคะ ก็จะเอ่อเป็นภูมิแพ้ใต้ตานะคะ ก็จะมีขอบตาดำนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นวันแรกที่ได้รับ ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่รู้ว่าทุกท่านจะเห็นวันที่ไหมนะคะ เอ่อ น่าจะไม่เห็นอะอืม วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เป็นวันแรกนะคะ มีออร่าไวท์เซรั่มนะคะ รวมทุกการแก้ปัญหาผิวในขวดเดียวนะคะ อันนี้คือการการันตีนะคะ และต่อมานะคะ นี่ค่ะ มีสบายนะคะ เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นการผ่อนคลายเวลาที่เราพักผ่อนนะคะ <coughs> ขออภัย <coughs> เรียวๆ คือ เวลาเราไปทำงานนะคะ เราเจอมลภาวะนั่งรถนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นการพักผ่อนนะคะ ซึ่งครูยุ้ยก็ พอจะเข้าใจนะคะ การพักผ่อน sleeping นะคะ ความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เขาตอบโจทย์ในเรื่องนะคะ เป็นการผ่อนคลายนะคะ บำรุงผิวหน้าแบบสุดเข้มข้นเลยนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ความกระจ่างใสต้อนรับวันใหม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูกันไปเลยนะคะ กลิ่นอันนี้ออกจะเหมือนดอกดอกไม้นิดนึงนะคะ เหมือนจะดอกไม้นิดนึง ครูยุ้ยก็ใกล้ถ้าส่องเข้าไปใกล้ๆนะคะ ซูมเข้าไปใกล้ๆก็คือ ก็จะเป็นคนที่มีฝ้ากระตอนหลังคลอดนะคะ ฝ้ากระหลังคลอดนะคะ แล้วก็ เสียงชัดเจนไหมเอ่ย อันนี้คือทดลองก่อนนะ อืม แล้วเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ดูทุกวันทุกวันเลยนะคะ จนฝ่าผลิตภัณฑ์จะหมด <laughs> จนฝ่าผลิตภัณฑ์จะหมด เป็นการรีวิวเรียวๆมากๆ คืออาบน้ำเสร็จแล้วก็มารีวิวเลยนะคะ เพิ่งได้รับผลิตภัณฑ์นะคะ ขอบคุณนะคะกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็พี่สาวสุดสวยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ใช้นะคะ ซึ่งครูยุ้ยนะคะไม่ได้ติดว่าจะเป็นแบรนด์อะไรนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือการตอบโจทย์ว่าถ้าเราดีผู้หญิงนะคะ คือยาหยุดสวยในการดูแลสุขภาพนะคะ ถ้ามันตอบโจทย์เรานะคะ เราก็ควรที่จะใส่ใจบนใบหน้าของเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้หรอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันจะเหมาะกับอะไรนะคะ เพราะว่าครูยุ้ยเคยซื้อสินค้าราคาเป็นพันๆก็มี แต่สุดท้ายแล้วเรามาถนัดซอง สามเก้าสี่เก้า เซเว่นซื้อง่ายๆจบนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็จะมาบอกคุณสมบัติของหน้าตัวเองก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะใบหน้าของครูยุ้ยนะคะ เป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ แล้วก็มีฝ้ากระนะคะ ขอบตาก็จะเป็นคนที่มีภูมิแพ้ขอบตาดำนิดนึงนะคะ นอกจากว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ จริงๆนะคะถ้าซูมไปใกล้ๆทุกคนก็จะเห็นฝ้ากระนะคะ อันนี้ก็คือใช้ไฟส่องมานะคะ ไม่ได้ทาครีมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็จะทาสองตัวนี้นะคะ อันนี้ครูยุ้ยลงตัวนี้ก่อนนะคะ ก็ไม่ได้รู้ว่าข้อมูลอันไหนทาถูกต้องนะคะ ก็จะเอาเซรั่มนะคะ เท่าที่เรารู้นะคะว่าเซรั่มคือต้องทาก่อนนะคะ อันนี้ก็มาทาทีหลังนะคะ ไม่รู้ว่าถูกไหมนะคะ วิธีนี้ถูกไหมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ